ฮัลโหล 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 ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของเรานะคะ วันนี้ก็จะมาสอนทำ quest หากางเกงของนายกเนาะ ก็คือจริงๆไอ้ quest เนี้ย เชื่อว่าทุกคนอะต้องได้กันอยู่แล้วแหละ แต่ไม่รู้ว่าจะไปหากางเกงวันที่ไหนถูกไหม มา อันดับแรกนะ ให้ไปตีสนิทกับป้าที่ชื่อมานี่ที่อยู่ข้างล่างฟาร์มของเรา บ้านที่ใกล้ๆกับลีอาที่ขายวัวนั่นเองนะคะ ก็คือทำยังไงก็ได้ให้ป้าเนี่ยขึ้นหัวใจ2ดวง ก็คือไม่ว่าจะเป็นการเอาของชอบไปให้หรือว่าเวลาเราไปดูบอร์ดเนี่ย ถ้าเจอชื่อป้าเขาไปช่วยป้าเขาทำ quest เนี่ย ก็จะได้หัวใจขึ้นไวเหมือนกันนะคะ พอได้2ดวงแล้วเราก็จะเข้าห้องของป้าแกได้ แล้วก็จะเจอนี่กางเกงของนายกอยู่ตรงนี้เอง ปึ๊บ พอเราเก็บ เดี๋ยวช่องเต็มนะคะ เดี๋ยวขอจัดการแป๊บ เก็บมันก็จะบอกว่าเราเจอกางเกงสีม่วงของนายกแล้วให้นำไปคืนที่นายกนะคะ เดี๋ยวของที่ชอบกับแผนที่นะคะ เผื่อใครหาไม่เจอเดี๋ยวจะขึ้นให้ในคลิปนะ ขอตัดภาพไปวันรุ่งขึ้นเลยละกัน เมื่อวานเนี่ยฝนมันตก นายกไปไหนก็ไม่รู้นะคะ ไม่กลับบ้านไม่เจอด้วย ก็คือบ้านนายกเนี่ยจะเปิดเวลาประมาณ 8:30 นะคะ ถ้าใครอยากจะเอาไปให้ดักรอหน้าบ้านเนี่ย ก็เอาไปให้ได้นะ เวลาตามนี้เลย 8:30แล้ว เข้าบ้านกันเลยดีกว่า ไป ลุย เจอตาแก่หนวดเฟ้อลายยืนรออยู่ นี่ พอเราเอากางเกงไปให้นายกแล้วปุ๊บ ทีนี้เราก็ส่งเรียบร้อยนะคะ เควสยังจะเสร็จไม่ได้นะ ถ้าเราไม่รับตังค์จริงแล้ว กดนี่เลยค่ะ ตรงนี้ เท่านี้เควสก็เสร็จเรียบร้อยของจริงนะคะ ค่ะ ถ้าใครมีคำถามสงสัยนะคะ หรือว่าอยากจะติชมอะไรก็เขียนมาเลยค่ะ พิมพ์มาเลย คอมเมนต์ด้านล่างนี้ค่ะ ถ้าเลยขึ้นไปอีกนิดเป็นปุ่ม subscribe นะคะ เห็นแล้วก็กดค่ะ กดเข้าไปเลยนะคะ กดทีเดียวพอนะ อย่ากด2ที <laughs> ค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ